ค่ะกลับมากับ #switch นะคะ ตอนนี้ขอถามบ้าง เข้าวงการมาตอนไหนแมท
เข้าวงการมาตอนเด็กๆเลยค่ะไปสยามทั่วไปแล้วก็ไปกับครูด้วยนะคะจริงๆจะไปสถานเสาวภาไปเหมือนแบบว่าทัศนศึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันปิดก็เลยไปเดินสยามครั้งแรกในชีวิต
อืม ไปกับครู
ใช่ค่ะไปกับครูแล้วก็เพื่อนๆอีกสองสามคนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เจอแบบแมวมอง
แล้วเขาว่าไงมั่ง
เขาก็ขอถ่ายรูปแล้วก็ขอเบอร์แม่ไปค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นก็คือเข้ามาที่ช่องสามเลยหรือว่ามาถ่ายโฆษณาเลย
ถ่ายโฆษณาจนอายุประมาณ15-16ก็ ไปทานข้าวกับป้าแจ๋วแล้วก็พี่นกจริยาเนี่ยค่ะ
ถ้ามาอยู่ดีถึงไปทานข้าวกับป้าแจ๋วกับพี่นก
คือน่าจะเป็นพี่เอบีอะค่ะพี่เอบีที่เป็นฝาแฝด
อ๋อพี่ไอบี อ่า
ใช่ที่เขาอยู่ในวงการโฆษณาเขาส่งรูปหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าเหมือนพี่นกกับป้าแจ๋วก็มีรูปเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรียกเข้าไปคุยอะไรเงี้ยอีกสักพักหนึ่ง
อ่า
ช่องก็โทรมาให้ไปเป็นนักเรียนการแสดง Power Tree
Power Tree รุ่นที่สองแต่เดี๋ยวก่อนวันนั้นที่ไปกินข้าวกับพี่นกกับป้าแจ๋วเป็นยังไงจำได้ไหม
รุ่นที่ 2 ค่ะ จำไม่ได้เลยค่ะจำไม่ได้เลยแบบตอนนั้นแบบ มึนๆงงๆใช่ค่ะตอนนั้นคือการถ่ายช่วงแรกๆคือถ่ายแต่โฆษณาค่ะ
ความทรงจำเธอหายไปเลยเหรอช่วงนั้น อืม
การถ่ายโฆษณาก็แบบโอ๊ยตื่นเช้ามากนัดตีห้าค่ะสมัยก่อนแมทอายุ12อะนัดตีห้าถ่ายจนถึง6
อืมอืมอืม
โมงเช้าของอีกวันนึงสมัยก่อนเป็นแบบนี้จริงๆค่ะแล้วก็ต้องไปนั่งแต่งหน้าแบบ2-3
อืมอืม
ชั่วโมงทำผม2-3 ชั่วโมงมันแบบโอ้โห
อ่าอ่า
ทรมานมากๆตอนนั้นอะ
โห
ก็เลยไม่ค่อยมีความทรงจำในช่วงแรกๆเพราะว่ามัน
เบลอเบลอไปหมดง่วงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ค่อยอยากจำ
ตอนนั้นชอบนะ
พองานออกมาแล้วเราชอบนะคะแต่กระบวนการที่บอกเนี้ยค่ะต้องตื่นเช้าต้องอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆมันไม่เก็ตนะคะมันไม่เก็ตว่าแบบอ๋อมันคือการทำงานอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม สุดท้ายก็เข้ามาอยู่ใน Power Tree รุ่นสองแล้วก็เล่นละครเรื่องแรกก็ของพี่นก
ใช่ค่ะ
คือเรือนนารีสีชมพู
ใช่ค่ะ
ป้าแจ๋วกำกับ
ป้าแจ๋วกำกับ
พี่ดุ๊กบอกพี่มาว่าเรื่องแรกนัดมันไม่เชื่อใครเลยจะแบบว่าเป็นเด็กที่จะเลือกเชื่ออยู่ประมาณไม่กี่คน
ก็น่าจะอย่างที่พี่ดุบอกคือก็เข้าหูซ้ายแล้วทะลุหูขวาเพราะว่ารู้ว่าแบบสังคมไทยเราคือต้องฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยต้องให้ความเคารพอะไรเงี้ยก็ฟังทุกท่านที่พูดแต่ว่าตอนนั้นแต่มันมีเรื่องที่มันก็มีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าโอ้มันเหมือน
อืมอืม
enlightenment เราที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยมันจริงอันนั้นอะทุกวันนี้ก็ยังจำมา
จำได้ไหม
เช่ นพี่ดุ๊กบอกตั้งแต่ที่ไปเรียนครั้งแรกเลยว่านักแสดงเหมือนผ้าขาวทุกวันแล้วก็ซักผ้าให้ขาวไปแล้วพอไปถึงหน้าเซตแบบผู้กำกับเขาจะใส่สีอะไรเราก็มาทาสีที่ผ้าขาวเราอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วกลับบ้านเราก็ซัก
ใช่
โถพี่ดู
ก็จำมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเลือกฟังในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเรา
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างการทำงานในเรื่องนั้นกับป้าแจ๋วด้วยป้าแจ๋วเป็นผู้กำกับ
ป้าแจ๋วโหดมากพูดบท ตะกุกตะกักไปนิดนึงแล้วก็พูดต่อบอกมาเลยไอ้แมทหน้าด้านมึงมันหน้าด้ แบบพูดผิดแล้วยังจะพูดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยทัฟมาจนถึงทุกวันนี้
พี่ถามจริงๆแมทเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงขนาดเนี้ยจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยชอบงานในวงการบันเทิงไหมชอบเล่นละครไหม
มันรักไปโดยไม่รู้ตัวนะคะพอมาถึงทุกวันเนี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเรารู้คิวแล้วว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้าแบบไม่มีถ่ายละครเราก็จะได้แบบได้ลันลาได้ออกไปลันลาได้ทำอะไรอย่างที่เราชอบจริงๆได้แต่งตัวสบายๆไม่ต้องแต่งหน้าแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่แบบว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
ชิลๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกดีแต่พอแบบสักวันที่สองก็จะแบบ อยากท่องบทแล้วล่ะอะไรเงี้ย
รู้สึกคิดถึงงาน
มันเป็นไปเองอะค่ะ
อืม
จนทุกวันเนี้ยอ๋อเพิ่งรู้ว่ามันน่าจะเรียกว่าความรักได้ค่ะน่าจะ
ในสาขาอาชีพนี้ซึ่งไม่น่าเชื่อนะมันดูขัดกับตัวตนของแมทพอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขัด ขัดค่ะพี่จ๋าตอนนี้ก็ยังขัดอยู่คือเราก็ค่อยๆปรับตัว
อืม
ปรับตัวเยอะเหมือนกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็น10 ปีแล้วอะ
กับความเป็นตัวตนของเราอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยบางทีมันก็มีข่าวมาว่าเราเหวี่ยงมั่ง
ใช่ค่ะใช่แบบ
แต่จริงๆแล้วคือแมทแค่ปากคว่ำเท่านั้นเอง
อันนั้นด้วยค่ะอันนั้นเป็นแบบ physical ข้างนอก
ที่จำอะไรไม่ได้คือนางปากคว่ำอ่ะพอนางหน้าเฉยๆแล้วนางคว่ำ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าอยู่เฉยๆทุกคนจะแบบเดินมาแมทเป็นอะไรแต่ว่าเราก็งงกับเขาว่าแบบ
เป็นไร
อะไรหรอไม่ได้เป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ยพอถึงจุดนี้แล้วเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่สามารถแบบเขียนว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะปากหนูคว่ำอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้เราก็เลยต้องแบบเอ้ย ยิ้มขึ้นนิดนึงไหมถึงแม้ว่ามันจะเมื่อยก็เถอะแต่ว่าโอเคโอเคยิ้มก็ได้เพื่อจะให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมทคิดว่าแมทเป็นคนคือแมทเป็นคนโกหกไม่เป็นอ่ะพี่จ๋า
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแย่มากแมทก็จะเลือกที่จะไม่พูดไปเลยแล้วก็ไปบ่นกับคนสนิทแทนอะไรเงี้ยแต่อันไหนที่มันต้องพูดก็คือต้องพูดเช่นแบบว่า
อืมอืม อ่าอ่า
คือเป็นทีมงานแต่ว่าไม่รู้หน้าที่ของตัวเองคือแมทถูกสอนมาอย่างเงี้ยว่าขยะต้องทิ้งให้ลงถังที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อืม คือถ้าขยะทิ้งไม่ลงถังเราต้องเก็บทิ้งใหม่
อะไรอย่างเงี้ยแมทก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสังคมเราถึงไม่ทำให้สังคมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออมันก็เลยแบบทนไม่ได้เราก็เลยต้องเหมือนแบบตำหนิ
อ่า
ต้องต่อว่าแต่พอเราพูดแรงไปสังคมเราก็อย่างที่รู้กันคือรับไม่ได้พูดตรงตำหนิหรืออะไรเงี้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้
เออเออ รับไม่ได้ หรือว่าชี้จุดให้ดูว่ามันจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราไม่ได้มีอะไรใจเราไม่ได้คิดไม่ดีหรืออะไรทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะ คือถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่ดีค่ะไม่ชอบก็แปลว่าแค่นั้นก็คือจบก็แปลว่าไม่ชอบทำไมต้องไม่ชอบเพราะว่าเยอะทำไมต้องไม่ชอบเพราะว่าเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่เก็ตเหมือนกัน
แมทมันพี่รู้สึกว่าเวลาพี่รู้จักแมทอะพี่จะเห็นว่าแมทเป็นคนคือเราก็รู้นะว่าแมทเป็นคนยังไงแต่ว่าแบบข้างนอกเขาก็จะพูดกันอีกอย่างหนึ่งพี่ถามจากแมทเลยว่าจริงๆแล้วแมทเป็นคนยังไง
ค่ะ เป็นคนง่ายๆ
อืม
สบายๆแล้วก็เป็นคนพอดีพอดีค่ะเวลาทำอะไรแบบจะอยากให้มันออกมาพอดีพอดีแบบ
อืม
เราไม่ต้องมีความสุขไปหรือเราไม่ต้องมีความทุกข์มากเกินไปเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีทั้งทุกข์และสุขปนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากทำมันให้มันพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ย
แมทมองอนาคตตัวเองว่ายังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดเลยอะค่ะคือมันมีความฝันหลากหลายมากเลยค่ะพี่จ๋าทั้งงานในวงการอย่างที่บอกว่าเราก็รักมากอะค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นวิชาชีพ
อืม อืม อืม
ถือว่ามันมีอาชีพนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากมีครอบครัวแล้วก็อยากไปออกไปท่องโลกอะไรอย่างเงี้ยคือการที่เราไปไหนมันทำให้เรามีความรู้เยอะขึ้นมันทำให้เรามีประสบการณ์ใช่ค่ะ
มันเปิดโลก แมทมาถึงทุกวันนี้เราเจอมาแล้วเราเจอวันที่เราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำเลยอะแล้วเราก็เริ่มมีความรักกับมันในทุกๆอย่างที่อยากถามว่าความทุกข์ของแมทคืออะไร
ความทุกข์เหรอคะแมทปล่อยมันได้เร็วอะค่ะพี่จ๋า
ทำยังไงถึงปล่อยความทุกข์ได้เร็วแมท
คือ ไม่รู้เหมือนกันจริงๆนะคะไม่รู้เหมือนกันคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่แมทแบบจำได้แล้วแมทแบบบอกทุกคนบ่อยมากคือมีครั้งหนึ่งแมทโมโหซึ่งโมโหมากจำไม่ได้แต่ว่าเราอยู่ที่พุทธมณฑลค่ะแล้วที่พุทธมณฑล
จากพุทธมณฑลได้
ใช่มันจะมีป้ายแปะอยู่ที่ต้นไม้โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าไม่บ้าไม่โง่พอแมทหันแมทโมโหมากแมทหันไปอ่านแมทหายโกรธเลยอะค่ะ
อืม <laughs> นางเป็นคนเก็ตเร็วอะเนาะ
คือแมทแบบทะเลาะกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะค่ะแมทหลับสนิททุกคืนแมทยังหิวอยู่ทุกมื้ออะไรเงี้ยแมทก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือพอแมททำได้อะแล้วแมทก็รู้สึกว่าอยากให้แม่
อ่ะ
ทำได้มั่งเพราะว่าการปล่อยได้
อืมอืม
มันโล่งมันรู้สึกดีมันรู้สึกเบามากอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยอยากให้แม่อยากให้คนใกล้ตัวเงี้ยทำได้บ้างแต่ว่าตอนนี้แมทกำลังศึกษาอยู่ว่าจะทำยังไงที่ทำให้เราอธิบายให้เขาได้เข้าใจอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็คือทุกวันนี้ก็เอาป้ายนั้นแขวนติดตัวไว้โกรธคือ
ประมาณนั้นค่ะแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่โมโหนะคะพี่จ๋าคือแมทยังโมโหเป็นอยู่เพียงแต่ว่าโมโหแบบเฮ้ยโมโหโอเคเสร็จจบละจบเรื่องนี้คือจบพอไม่โกรธเขาและไม่รู้สึกว่าโหไม่น่าเลยไม่อะไรเลยไม่ทำอันนี้จะเป็นสิ่งที่แบบตั้งแต่แมทจำความได้แมทก็ไม่เป็นคือแมทไม่เคยเสียดายกับอะไรที่มันผ่านไป
พอ ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
อะล่ะความทุกข์เราปล่อยได้เร็วแล้วความสุขของแมทคืออะไรคะทุกวันนี้
ความสุขของแมทคือมีความสุขกับคนที่รักมากกว่าค่ะ
ไม่ต้องอาบน้ำ
ไม่ต้องอาบน้ำใช่ แบบอยู่ที่บ้านแบบแม่อาจจะแบบว่ายังไม่อาบน้ำอีกเหรอไม่อาบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็โอเคโอเคแยกย้ายกันดูทีวีอันนี้ก็คือความสุขของแมทได้แล้วอะค่ะ
<laughs> เราไม่ต้องโดนบังคับให้ไปอาบน้ำอะเนอะ
ค่ะ
เอ็นดูอะขอบคุณแมทมากเลยวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
#sweet.